เออเออต้องใส่หัวตรงนั้นตรงน้อยๆใช่ไหม อันน้อยๆนี่ไง อ๋อนี่นี่นี่ โอเค โอเค แกคือหมอเห็นแล้ว เออเห็นแล้ว เอาเหรอ ถอยเข้าได้ไหม เออถอยเข้าก็ได้ถอยออกจะได้ไม่ต้องถอยใช่ไหม เลือกเอายังไงไม่ต้องถอย โอเคโอเค ตรงเข้าไปแล้วก็ถอยออกก็ได้
สวัสดีครับวันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงป๊อกจะพาไปปล้นนะครับ ปล้นเห็ด เห็ดเผาะนะครับวันนี้ <laughs> ไม่กินแล้วเห็ดปลวกนะครับ เบื่อแล้วครับ ขอกินเห็ดเผาะมั่งเถอะ ตามผมมาเลยนะครับผมนี่แหละครับ ทางไปเก็บเห็ดเผาะนะครับ <laughs> ไม่ได้ไปทำนานะครับไปเก็บเห็ดเผาะพะนะเฮ้ยจะหาเจอไหมเนี่ย พอดีขับรถผ่านมาได้กลิ่นเห็ดเผาะอยู่แถวๆเนี้ย
อืม โอ้เขายังไม่ได้ทำนานะลุงไปช่วงนี้
ตามผมมาเลยนะครับ
ไม่มีสามี
นี่นะครับเราก็ถ่ายกันไปเรื่อยๆนี่มันมันมันต้องอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม
อันนี้อันนี้ใช่ไหม
ก็ส่องมันจะแตกเขิบอยู่นะครับแตกเขิบ เอออันนี้
อันอันนี้เขาเรียกว่าเห็ดเห็ดเผาะนาเนาะบ่แม่นเห็ด
ยังไม่ เห็ดเผาะนานะครับไม่ใช่เห็ดเผาะครับ
เออมันอยู่ตามเขาคือเราไปหา คือเราไปหาเห็ดปวกอย่างนี้ เป็นแต่เก่งในแต่โรงเรียน
เออหน้าโรงเรียนไม่ได้เรื่องเลย
ก็ออกป่าออกนอกเลยเว้ย
อืม อันนั้นเราว่าคู่บันนอกคู่บันนอก วันนี้เราก็มากับพานอำ
อีกแล้วค่ะ
แล้วก็พานอ้อยอีกแล้วค่ะ
เรียนเห็ดนี้อ้อยดูอ้อย
เซียนอันนี้ยกให้พานอำ
อ้อยดูอันนี้นี่มันโผล่ขึ้นมานี่อันน้อยๆนี่
ไหน
อันไหนอันไหน
นี่นี่ นี่นี่
โอ้ยนี่ไงนี่
อันน้อยๆนี่นี่อันน้อย
เนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้เจออะไรพี่น้องเอ้ย
อืมอันนี้
ๆดินมันแข็งไง
เอาอันน้อยโพดนี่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 
ใสล่ะ
เนี่ยค่ะ
อันนั้นมัน
เอออำเซียนว่ะ อำคือหาเป็นวะ
มันคือหน่อยแท้
โอ้ ดินมันแข็งค่ะนี่อ้อยอ้อยนี่
มันแม่นเห็ดเผาะอยู่บ้าน
ไหน
นี่นี่นี่
เนี่ยนะโอ้ย
เออ
วันนี้นี่นี่นี่
อำเคยก็เก่งใช่ปะ
มันจะแตกมะเยาะอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม
แล้วมันจะมองเห็นเหรอวะ
เออ
โอ้แมน
เออเอ้ย
แต่
อีหลี
อำสองดอกใช่ไหม
ดินดิน
นี่
โอ
ดินมันแข็งเกิ้
นี่ด้วย
แต่
นไปอ่ะ
เออสองดอกจริงค่ะ
คือหน่อยแท้
อืมมันยังไม่โตแกะได้ยังเนี่ย
อืม ได้แคะได้เลยดินมันแข็งอะถ้าดินมันร่วงมันก็จะไอ้นี่กว่านี้
เดี๋ยว แคะ โอ้เพิ่งรู้ว่าเขาใช้ช้อนแคะด้วยใช่ไหม
ใช้ช้อนแคะไม่เขี่ยถ้าใช้ใช้มีดอะมันพัง
ตอนนี้นะครับ
เหรอเออ
อีกดอกนึงอีกดอกนึงปึ๊บอื
ไม่เห็นละ
เอาตาดีนะเออนะ
เออว่ะ
เห็นไหมครับท่านผู้ชม
ได้สองดอกโอ้ยเนี่ยเหรอเห็ดเผาะตาย
ไหน ตัวเองยังมองไม่เห็นเลย นี่นะครับท่านผู้ชม
ดูดูไหนว่าเมื่อกี้นี่เหรอ
นี่คือเห็ดเผาะนะครับ
เสียดายนะอำเนาะมันน่าจะโตกว่านี้เนาะ
เห็ดเผาะนาพะนะแต่เขือบ เห็นไหมครับ
เพาะหนังหรือบ่แม่นเพาะเพาะทราย
อืม เอาอีกแล้วเป็นไงอีกแล้วมันต่างกันยังไงวะ
เอามันมันเพาะไอเห็ดเพาะทรายมันจะเห็ดเพาะฝ้ายเนี่ยมันจะมันจะ
นี่ค่ะอ่ะ
โอ้ลูกเล็กมากเลยนะครับ
มันจะเปราะกว่า
อืม
จะเบา
ยังกันน้อยหนาเว้ยมีน้อยหนาฟัน
นี่นะครับ มันจะแตกอยู่อย่างเงี้ยนะครับ
บอกว่าจะเอาไปให้
ถ้าเคลียร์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 ไปนะครับ โอ้ยหน่อยแล้วก็มองไม่เห็นนะ
นี่ มันน้อยมันมันน้อย
อ้าวเหรอเออ
นี่นะครับ
เออ
เอออำตาดีดีว่ะ
มันก็จะอยู่ เห็นไหมครับท่านผู้ชม
อำแต่มันน้อยอ่ะทิ้งไว้มันจะโต
เอาโลดบอ
อืม
อ้าวหรือ
บอเออ
เอาน้อยก็เอา
มันมันออกไม่ได้แล้วเพราะว่าดินมันแข็ง
เห็นไหมครับ
อ๋อ
มันใหญ่ไม่ได้
ไม่ใช่มันไม่เห็นเองที่แตกเลยใช่ไหมตาไม่ดีวะ
เอาให้หาเองให้กูอ้อยหาเอง
เนาะ เดี๋ยวเด้อ
อย่างนี้อย่าเบื่อเบื่อ
มันสิแตกเขือบมะเยาะไม่แยะอยู่พะนะโอ้ย
โอ้โหก็จะหาเจอ อืมตาดูไง
ให้หา
นี่อีก
โอ้เจออีกแล้ว
นี่นี่นี่อันนี้อันใหญ่เออ
อันนี้ลูกมันนะครับท่านผู้ชมลูกเห็ดเผาะนะครับ
นี่อันนี้ นี่อันนี้ใหญ่เนาะอืม
โอ้ใหญ่กว่านี้มีอีกนะยังไม่หมดนะเด้อเห็นตอนนี้
เอามันคือเห็นนะ
นี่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 อีก
ไหนคะ
อันนี้นะนะ
เออใช่
อ้าวทำไมมีแต่คนตาดีกว่าเราวะเนี่ย
น่าจะใช่นะครับ
นี่เห็นไหมอีกนี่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 
คน คนก็ตาดีนะ
เนาะเว้ยเราคือตา
เห็นไหมครับท่านผู้ชม
เนี่ย
ก็จะแตกเขือบอย่างนี้ครับ
เออ
นี่
ใช้ช้อน
อีกนี่
โอ้ย ลูกซ้ำขีตาลิงนะ
นี่นี่นี่ นี่อันนี้ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
ไม่น่าใช่อ่ะลองพลิก
อ้าวเหรอโถเอ้ยอุตส่าห์ลุ้น
จะมีอยู่แหละแต่ว่ามันมันหน่อยหลายนะเห็นว่านั่น
ว่าแต่ของจะเห็น ไม่ใช่อุ้ยใช่จริงด้วยอ่ะ
เป็นเบี้ย
เออใช่ใช่ใช่แต่มันน้อย
แต่น้อยพูดสงสารด้วยวะ
เป็นเบี้ย
ไหนอ่ะเมื่อกี้ตรงไหน
ก็คือนี่ไงนี่
อ๋อ
มีอีกอันนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบังก่อนบังก่อนมันมองไม่เห็น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยใช่ไหม
ใส่ล่ะ
นี่
อ๋อเห็นบอท่านผู้ชมมันแตกเขือบอยู่จังซี่ละ
เห็นปลายช้อนมันไหม อืม
งัดมันขึ้นมานะครับโอ้เห็นขาวแผ่ๆยัง
เนี่ย เนี่ยเนี่ย เออเนี่ย
โอ้ยลูกน้อยหลาย
เนาะแต่มันไม่ใหญ่แล้วใช่ไหมอำ
อืมมันไม่มันมันแห้งแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อต้องใช้ช้อนขูดอย่างนั้นเหรอ
นี่เราใช่ไหมตอนนี้ เนี่ยอุ้ย
เฮ้ยทำไมนั่นไงอำแตกแบบนี้ไม่มีเหรอ
อันนี้
บออันนั้นมันเป็นเส้นบอ
อ้าว
ห้อยกี่เดือนไป
แม่น
อืม
นะครับ
ลองดูดู มันเป็นร่องน้ำเสียนตัว
เซียนปะ นี่อำหาบ่อย
อันนี้ มากับเจ้าแม่เห็ดเผาะนะครับ
เจ้าแม่เห็ดเพาะ
<laughs> ปีนี้อู้เจ็บใจหลาย
อันนี้ อันนี้เขาหากินนอกโรงเรียนไอ้นี่จะเป็นเจ้า
<laughs>
เจ้าแม่เห็ดเฉพาะในโรงเรียน ไปมุด
เจ้าแม่เจ้าแม่เห็ดปวกแล้วก็เจ้าแม่เห็ดเผาะนะครับ
เจ้าแม่เห็ดเพาะไปมุดจนแตนต่อยแอนเก็บไอ้แกไอ้นั้น หันไปตา
นี่นะครับท่านผู้ชม ต้นลูกเม่าหรือว่าต้นบักเมาบ้านคอยนี่ล่ะท่านผู้ชม นี่นะครับ ลูกเขานะครับ กินได้นะครับ เดี๋ยวจะชิมแล้ว ขอชิมหน่อยนะ อือหือ เปรี้ยวสุดๆเลยมันยังไม่สุกนะครับ ลูกดกเลยนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเลาะตามหาเห็ดเผาะนานะครับ และแล้วก็เจออีกกลุ่มหนึ่งแล้วนะครับผม วันนี้ พันอ้อยของเราก็เจออีกแล้วนะครับผม
เต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะฮะไม่เห็นเต้นนะไม่เห็นตื่นเลย เออเต้นหน่อย
เนี่ยใช่ไหม
เออ
เนี่ยใช่ไหม เดี๋ยวหนูเห็นแตกอยู่ตรงไหนอยู่วะ
โอ้ แมนอีลี
เออเก่ง
เห็ดเผาะเด้อพี่น้องเอ้ย
เก่งจังเลยได้หนึ่งดอก
อืม หาให้ได้ สองโลวันนี้
แมว
เอาเคลียร์เคลียร์เคลียร์
โอ้โหมีดอก
เจออีกแล้วนะครับ แต่เขิบไม่เนาะ
ไม่รู้
อ๋อแมนอีหลี
เออนั่น ไออ่อนอืม
อันนี้ลูกเขาใช่ไหมเนี่ย
อันนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยให้กลับมา ไหนอัมเนี่ยเหรอ
เออ
เออใช่จริงด้วยเอออัมตาดีดี
ใช่สิ
ตาดีจัง
ดูดีๆก่อนดีๆก่อน
เอา
ถ้ามันมี
สองโลนะ โอ้เจออีกดอกแล้ว โอ้ยเป็นดีดีอ๋อมีลูกเขาข้างๆความดันเห็น
ดอกใหญ่ อ๋อเหรอ อ๋อเหรอคะ
ลูกเขาเห็นไหม
อ๋อ เนี่ยเหรอ
ได้เกิน
โอ้ยนี่ก็เล็ก ถมไหมใช่ไหมให้มัน
เป็นไงครับท่านผู้ชมบรรยากาศตามทุ่งนานะครับ จะเขียวขจีเลยนะครับ อันนี้เขากำลังไถนะครับ อีกไม่นานก็คงจะหว่านข้าวแล้วครับ หนีโควิดมาพักสมองที่ต่างจังหวัดนะครับ ตามไร่มันไร่อ้อยไปเรื่อยนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกๆการรับชมด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงป๊อกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม นี่นะครับท่านผู้ชม ต้นลูกเม่าหรือว่าต้นบักเมาบ้านคอยนี่ล่ะท่านผู้ชม นี่นะครับ ลูกเขานะครับ กินได้นะครับ เดี๋ยวจะชิมแล้ว ขอชิมหน่อยนะ อือหือ เปรี้ยวสุดๆเลยมันยังไม่สุกนะครับ ลูกดกเลยนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเลาะตามหาเห็ดเผาะนานะครับ และแล้วก็เจออีกกลุ่มหนึ่งแล้วนะครับผม วันนี้ พันอ้อยของเราก็เจออีกแล้วนะครับผม ตื่นเต้นนะไม่เห็นเต้นนะไม่เห็นตื่นเลย เออเต้นหน่อย
เนี่ยใช่ไหม
เอออ่า
เนี่ยใช่ไหม เดี๋ยวหนูเห็นแกอยู่ตรงไหนอยู่วะ
โอ้ แมนอีลี
เออ ฮ่าฮ่าฮ่า
เห็ดเผาะเด้อพี่น้องเอ้ย
เก่งจังเลยได้หนึ่งดอก
อืม หาให้ได้ สองโลวันนี้
แล้ว
เอาเคลียร์เคลียร์เคลียร์
โอ้โหมีดอก
เรามาดูต้นนี้กันเลยนะครับถ้าเผื่อ มีอันนี้เขาเรียกพยอมนะครับ เผาะนา จะเกิดอยู่ตาม โคนพยอมนะครับ พยอมริมนานะครับ มีรอยคนมาเขี่ยด้วย เจออีกแล้วนะครับ แต่เกิดไม่เนาะ
อืม
อ๋อแมนอีลี
เออค่ะ
อันนี้ลูกเขาใช่ไหม
อันนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยค่ะตัด ไหนอันนี้เหรอเออ เออใช่จริงด้วยเอออันตาดีดี
ใช่สิ
ตาดีเลย ดูดีดีก่อนดูก่อน
เอา สองโลนะ โอ้เจออีกดอกแล้ว โอ้ยเป็นดีดีโอ้มีลูกเขาข้างๆความนะ
ดอกใหญ่ อ๋อเหรอ อ๋อเหรอคะ อ๋อ
และแล้วก็เจออีกดอกแล้วนะครับเอาอีกกลุ่มนะครับไม่ใช่อีกดอก นี่อีกดอกนะครับ อีกดอก
ไหนนะนี่
นี่เขาเอิ้นเห็ดเพาะเหลิมเด้อครับ
ไหนที่เห็ดเพาะเริมคืออะไรนะเห็ดเพาะเริมคืออะไรนะ
เออเห็ดเพาะเหลิมนี่แหละ ฝนตกมันกะ ดินมันกะแตกออกแล้วก็ที่นี่มันก็เห็นดอกมันก็เอิ้นเห็ดเพาะเหลิม
แล้วถ้าไม่เห็นดอกอะพี่ต้องดูก่อนก่อน
เห็นเพาะแตกเขือบ <laughs> อันนี้อันนี้ก็เห็นเห็ดเพาะเหลือน
เฮ้ย
<laughs> ว่าป่ะ หากันต่อ นี่อะไรนะข้างล่าง
ดูไม่เฉยนะ
พญานาคเปล่าไม่รู้
ตรงไหนวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนอะไรชั่วๆไม่ไม่ใช่
ใช่ไหมไม่ใช่ โอ้ยงั้นแปลว่าไม่ใช่แล้วอ้อม
นั่นไงอุตส่าห์มาลุ้น
ตัวกันเนาะ
ว้ายใช่
เฮ้ยใช่นี่ไงดอกใหญ่ด้วยเออเอามา
เออ
เพื่อนก็ไปทั่วเลย เออว่ะ
โอ้
สิมีมีอีกไหม
แม่นี่นี่เนาะ
เออดอกใหญ่ด้วย
ว้าวเริ่มเทิมเลยอะมี
อ๋อนี่ดอก
เออ
อีกกี่ดอกมีอีกกี่ดอก
อ้าวมันมันมี
มีอีกไหม
นี่ดอก
หลายดอกอยู่ใช่ไหม
เอาไม่รู้แล้ว
อ้าวเหรอ
นี่ดอกนึง ตรงนี้ก็น่าจะใช่
มันทำไมมันไม่น่าเชื่อมันจะมีแค่ดอกเดียวอะ
เดี๋ยวเอาเหรอ มีดอกเดียวโอ้ยมดกัดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอารีบเคลียร์ตรงนั้นเร็วมดจะกัด
อ่ะนี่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 
นี่ไหน เนี่ยเหรอเออน่าจะใช่นะอมนะ
เออ
ไม่น่าใช่
นี่ไงใช่จริงด้วยเห็นแล้วค่ะเนี่ย
เห็นไหม
เนี่ย
อ๋อแม่นอีหลี
เออแน่นอนเว้ย
เอออำเก่ง เดี๋ยว
ว่าไม่ตัวกันมันเอามาฝังไว้วันนี้
ว้าฟังว่าได้ดอกเดียว
อืมใหญ่ค่ะ เนาะ
ว่าสิเฮ็ดคลิปสี่นาทีห้านาทีคือเขาคือเฮ็ดบ่เป็น
อันนี้ไม่กลมเนาะ
เป็นไงครับท่านผู้ชมบรรยากาศตามทุ่งนานะครับ จะเขียวขจีเลยนะครับ อันนี้เขากำลังไถนะครับ อีกไม่นานก็คงจะหว่านข้าวแล้วครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกๆการรับชมด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงป๊อกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม